สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจำรูปครอบครัวที่เป็นรูปดราม่ารูปนี้ได้ไหมคะ ที่เป็นรูปถ่ายของครอบครัวชาวจีนค่ะ ครอบครัวนี้นะคะที่มีลูกออกมาหน้าตาที่ไม่เหมือนพ่อแม่นะคะ ที่เคยเป็นประเด็นในโลกของโซเชียลเมื่อหลายปีก่อนค่ะ โดยรูปนี้นะคะแหล่งข่าวระบุว่าสามีนะคะ เธอฟ้องหย่าภรรยาของเธอนะคะ โดยกล่าวหาว่าลูกๆของเธอเนี่ยหน้าไม่เหมือนพ่อแม่เลย เพราะผู้หญิงเนี่ยก็สวยแล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็หล่อค่ะ โดยที่ผู้ชายนะคะ เธอเนี่ยไปหาหลักฐานมาว่าผู้หญิงเนี่ยเคยทำศัลยกรรมหรือเปล่า โดยฝ่ายชายนะคะไปสืบค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยก่อนหน้านี้หน้าตาเป็นยังไง และได้สืบพบว่าหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเธอสวยขึ้นเพราะจากการทำศัลยกรรมค่ะ ฝ่ายชายนะคะจึงได้ฟ้องภรรยาของตนนะคะ สาเหตุคือฝ่ายหญิงไม่ยอมบอกก่อนนะคะ ว่าตนเองเนี่ยผ่านศัลยกรรมก่อนมาแต่งงานกับเขาค่ะ จึงทำให้ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่เป็นประเด็นที่ทำให้ทั่วโลกให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเลยค่ะ แต่เรื่องนี้มันมีจุดพีคนะคะ จุดพีคก็คือหญิงสาวดังกล่าวนะคะ นางมีชื่อว่าเหยียหวันเฉินค่ะ นางเป็นดาราสาวชาวจีนนะคะ นางออกมาบอกว่ารูปดังกล่าวนะคะ เป็นรูปที่นางถูกจ้างถ่ายเพื่อทำโฆษณาเท่านั้นค่ะ เป็นรูปโฆษณาของศูนย์ความงามแห่งหนึ่งนะคะ ในประเทศไต้หวันเมื่อปีคศสองพันสิบสองค่ะ โดยที่นางได้ตกลงกับเอเย่นว่ารูปดังกล่าวนะคะ จะเป็นเพียงรูปที่โฆษณาผ่านใบปลิวเท่านั้นค่ะ แต่ไปไปมาๆนะคะ โลกนี้นะคะได้แชร์ว่อนผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ จึงทำให้เธอนะคะได้รับความเสียหายจากคอมเมนต์หรือว่าจากสายตาคนที่มองเห็นเธอในที่สาธารณะต่างๆค่ะ จึงทำให้นะคะส่งผลกระทบต่องานของเธอนะคะ งานที่เธอรับไว้นะคะ ในอนาคตเนี่ยถูก cancel หมดเลยค่ะ เนื่องจากว่าเธอนะคะมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแล้วค่ะ เธออ้างว่าผู้ชายในรูปไม่ใช่สามีของเธอนะคะ แล้วก็เด็กทั้งสามคนเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกของเธอด้วยค่ะ เป็นเพียงภาพโฆษณาเท่านั้น เธอจึงได้ทำการฟ้องไปยังเอเจนซี่โฆษณาคลินิกศูนย์ความงามดังกล่าวนะคะ เพื่อให้ชดใช้ความเสียหายให้เธอตลอดเวลาเวลาสามปีนะคะ ที่เธอไม่มีงานทำนะคะ จากรูปเพียงรูปเดียวค่ะ ที่ปล่อยออกมา จนเธอนะคะได้รับความเสียหายในชีวิตค่ะ แล้วก็ไม่ได้เสียหายแค่เธอนะคะ รวมถึงเด็กทั้งสามคนด้วยค่ะ ที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยนะคะ แล้วจะต้องมาเป็นสนามอารมณ์ของชาวเน็ตค่ะ ก็ขอสรุปนะคะว่ารูปนี้นะคะไม่ใช่รูปครอบครัวค่ะ แต่เป็นรูปโฆษณานะคะ